ครับเห็นจากเพื่อนๆหลายคนบอกมานะครับว่า อยากให้พากไปเลยนะครับแบบไม่ต้องเกริ่นชื่อของตัวละครก่อนมันจะรู้สึกติดๆขัดๆเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมก็ลองเอาแบบพากไปเลยแล้วกันเนาะก็ลองดูตามรูปไปด้วยแล้วกัน งั้นก็มาเริ่มกันเลยนะครับ นี่นายน่ะรู้สึกเหมือนกันหรือเปล่า เอ๊ะพวกนายแอบมาทำอะไรกันตรงนี้ เข้ามาเข้าไปกินข้าวกันข้างในเถอะ เอ๊ะทำไมนายเงียบจังเลยนะ ฉันพูดออกไปไม่ได้หรอกว่าฉันกับพวกเขาต่างกันมากขนาดไหน ฉันคุยอะไรมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว หวินจิงเธอจะทิ้งพวกเราไปอย่างนั้นเหรอ เอ๊ะนายพูดเรื่องอะไรทำไม ฉันต้องทิ้งพวกนายไปด้วยล่ะ จริงเหรอไม่ใช่ว่าเธอกำลังจะเจอกับปัญหาอะไรบางอย่างฉันน่ะช่วยเธอได้นะ ฉันไม่มีปัญหาอะไรจริงๆนายคิดมากเกินไปแล้ว ฟานกับดาวโรงเรียน คุยกันเรื่องอะไรเนี่ยไม่แฟร์เลยนะ ไม่มีอะไรสักหน่อย นายถามไปทำไมกัน ยังไงซะเธอก็เป็นเพื่อนของฉันเมื่อชาติก่อนแล้วนะ ตอนนั้นฉันได้แต่มองดูเธอหายไป คราวนี้ฉันจะยืนดูอยู่เฉยๆได้อย่างไรกัน ไม่ว่ามันจะเป็นปีศาจหรือภูตผีถ้ามันกล้าเข้ามาแล้วก็ฉันจะทำให้มันได้ลิ้มรสเวทมนต์ของฉันอย่างแน่นอน โอเคโอเคงั้นเราไปส่งสาวๆกลับบ้านกันดีกว่า ไม่ต้องหรอก ไม่ต้องห่วงฉันหรอกนะฉันเดินกลับคนเดียวได้ ฉันก็เหมือนกันละนะ งั้นดีเลยพวกเราไปกันก่อนนะ เอ๊ะตั้งแต่นายกลับมานายดูแปลกไปนะเฉินฟาน ใครที่อยู่คนเดียวนานๆก็จะเป็นแบบนี้แหละนะ และทั้งสองก็ได้เงียบไป เฉินฟานนายมีอะไรจะพูดกับฉันหรือเปล่า ถ้าเกิดนายอยากจะสารภาพรักแล้วก็ขอให้เราเข้ามหาลัยก่อนนะตอนนี้เรายังอยู่ม.ปลายอยู่เลย เอ้ยฉันคิดว่าฉันมาที่นี่คนเดียวเพื่อที่จะสารภาพรักอย่างนั้นเหรอ อ๋อไม่ใช่อย่างนั้นเหรอ จำที่ฉันพูดกับเธอที่โต๊ะได้ไหม อะไรอย่างนั้นเหรอ ฉันบอกว่าเธอมาหาฉันได้เสมอถ้าเธอมีปัญหาอะไรบางอย่างน่ะ ฉันไม่มีปัญหาอะไรนะ แล้วก็ตอนเนี้ยลุงมารับแล้วฉันต้องไปก่อนนะ แต่ยังไงก็ขอบคุณนะเฉินฟาน ผู้เชี่ยวชาญกำลังภายในอย่างนั้นเหรอ ยูวินจริงน่าสงสัยจริงๆนะเธอเนี่ย ยันพระเจ้าผู้ยังรู้ ด้วยยันนี้ตราบใดที่อยู่วินจริงยังอยู่ในเขตซีชุย ฉันก็จะหาตัวเธอเจอ เอ๊ะ เขาเป็นแค่คนธรรมดานะนั่น ฉันเตือนเธอแล้วไงว่าให้อยู่ห่างๆเจ้าเด็กนั่น ถ้าหากฉันยังเห็นเธออยู่กับพวกมันอีกแล้วก็ฉันจะฆ่าพวกมันทิ้งซะ ก็เข้าใจแล้วค่ะ เฉินฟานฉันขอโทษจริงๆนะที่บอกความจริงกับนายไม่ได้ ถ้านายรู้เรื่องนายคงเจ็บตัวแน่ๆเลย ฉันปล่อยยันพระเจ้าอย่างรู้ไปแล้ว ทีนี้ก็กลับบ้านก่อนแล้วกัน ผู้พิพากษาเฉินรอกินข้าวกับคุณอยู่ แต่คุณไม่มาสักทีนะครับ ฉันออกไปกินข้าวข้างนอกกับจุนเล่ยมานะ พ่อ กลับมาแล้วเหรอไอ้ลูกชาย เจอจุนเล่ยกับเฮาชวนหรือยังล่ะ เจอแล้วล่ะครับ ไปโรงเรียนที่ชูโจวตั้งครึ่งปีเป็นไงบ้างล่ะเรา ก็ดีนะครับ ชาติที่แล้วฉันทำให้พ่อผิดหวัง คราวนี้ฉันจะไม่เป็นแบบนั้นอีกแล้ว ต่อให้ฉันเป็นศัตรูกับคนทั้งโลกก็ตาม ฉันจะไม่ให้พ่อฉันทิ้งฉันไปอีกแล้ว โอเค โอเค ถ้าลูกว่างั้นพ่อก็จะเชื่อแล้วนะ ถ้าแม่กลับมา เมื่อไหร่แล้วก็ พ่อจะให้ไปหาลูกแล้วกันนะ ฟานนิสัยอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไร หายากเหมือนกันนะที่จะนั่งคุยกับเขาแบบนี้ ได้เลยครับคุณพ่อ ถ้าแม่มาบอกได้เลยนะ เฮ้ย พอเขาไปอยู่ที่ชูโจวแล้วดูเหมือนเขาจะมีความคิดที่ดีขึ้นนะ ท่านผู้พิพากษาครับ จะมีประชุมการเกษตรบ่ายนี้นะครับ หรือจะให้ผมเลื่อนไปก่อนครับ ไม่จำเป็นหรอก แม่กับน้องอีก 5-6 วันก็จะกลับแล้ว อย่าไปไหนจนกว่าพวกเขาจะกลับบ้านมาล่ะ อยู่บ้านอ่านหนังสือไปก่อนนะ ได้ครับ เอ๊ะ ยันที่อยู่กับยูเหวินจิง มีการเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วนี่นะ เธอไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ไหนฉันขอดูหน่อยละกัน โอ้ กลับมาแล้วสินะ คุณย่า บอกลาเพื่อนๆหรือยัง ก็ คุณย่าอสรพิษครับ ถ้าหลานสาวคุณยังไปอยู่กับชายคนอื่นอีก ผมไม่รู้จะแก้ตัวกับนายน้อยตระกูลพ่อมดยังไงแล้วนะครับ หลานสาวของฉันสวยไม่แปลกหรอกที่จะมีผู้ชายไล่ตามเธอน่ะ จางเปิน นายน้อยตระกูลพ่อมดส่งนายมาเพื่อปกป้องจริงสินะ เธอเป็นผู้หญิงของนายน้อยตระกูลพ่อมด อย่าให้ใครมาแตะต้องตัวสิ ทำตัวง่ายๆหน่อยสิเธอน่ะ ย่ากับครอบครัวของฉันบอกฉันมาตั้งแต่เด็กว่า ฉันเป็นของตระกูลเป็นของนายน้อยตระกูลพ่อมด แต่ผู้เดียว ทั้งที่ฉันไม่เคยเจอเขาเลยสักครั้ง ฉันสงสัยจังว่าทำไมกันนะ จริง นายน้อยตระกูลพ่อมดกำลังรวบรวมเหล่าพูดผีและพ่อมดแม่มดอยู่ ถ้าหลานแต่งงานกับเขาหลานจะกลายเป็นผู้ปกครองสูงสุด ถ้าได้ขึ้นเป็นผู้ปกครองสูงสุดแล้วก็ตระกูลกูยูก็จะมีฐานะที่สูงขึ้น นายน้อยตระกูลพ่อมดจะรับเธอมา จนกว่าจะถึงตอนนั้น เธอก็ไม่ต้องคิดอะไรมากหรอก ค่ะ คุณย่า หนูเข้าใจแล้วค่ะ ย่าได้ยินมาว่านายน้อยตระกูลพ่อมดมีทักษะศิลปะการต่อสู้เวทมนต์ที่เก่งกาจมาก เอ้ย เขาคงฆ่าคนที่อยู่ไกลออกไปได้หลายไมล์เลยด้วยซ้ำและยังควบคุมเหล่าพวกผีได้อีกหลายร้อยตน ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงไม่มีเหตุผลที่ฉันต้องปฏิเสธหรือหนีเข้าไป ไม่อยากให้พ่อแม่ของฉันต้องเข้ามาพัวพันกับเรื่องนี้ด้วยเลย ฉันจะต้องยอมรับโชคชะตาของตนเอง หลานสาวของคุณรอให้นายน้อยตระกูลพ่อมดมารับอยู่ใช่ไหม แล้วนายเป็นใครกันนี่ คุณย่าอสรพิษ พี่จางไม่ได้เจอกันนานเลยนะครับ เอ๊ะ หรือคุณคือป่าหลวงไป คุณอยู่ที่ตะวันตกเฉียงใต้ไม่ใช่เหรอ ทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า งั้นนี่คือยูเหวินจิงที่นายน้อยตระกูลพ่อมดรับมาด้วยตัวเองอย่างนั้นเหรอ ผมได้ยินมาว่าเธอมีร่างหยินสีดำสินะ นั่นเป็นสิ่งที่หายากมากเลย แล้วไงเหวินจิงเป็นหลานสาวของฉัน มีอะไรกับเธอหรือเปล่า ไปวูจี หลานสาวของคุณอย่างนั้นเหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า คุณใจร้ายจังเลยนะ ทั้งๆที่คุณก็ใช่หลานสาวเหมือนกัน สาวน้อย เธอรู้ไหมว่าทำไม นายน้อยตระกูลพ่อมดถึงเลือกเธอ เอ๊ะ ทำไมเหรอคะ พอได้แล้วนะ <laughs> ก็เพราะว่านายน้อยตระกูลพ่อมดจะหลอกใช้ร่างหินสีดำของเธอยังไงล่ะ ใช้สำหรับการบ่มเพาะของเขา เขาจะใส่สมุนไพรไปในร่างเธอ เพื่อดึงดูดพลังงานวิญญาณ หลังจากเขาถึงขั้นสุดท้ายของกำลังภายใน เขาจะนำมันออกมาสกัดและบ่มเพาะเข้ากับร่างของเขาและจะเพิ่มขึ้นมากเลยทีเดียว แล้วนายน้อยตระกูลพ่อมดก็จะเป็นใหญ่ในตะวันตกเฉียงใต้ โลกนี้จะกลายเป็นโลกของเหล่าภูตผีและพ่อมดแม่มด เอ๊ะ คุณย่าจริงเหรอคะ จริงเอ้ย ตระกูลพ่อมดยิ่งใหญ่มาก ตระกูลยูอย่างเราจะทำอะไรได้ ถ้าหลานได้แต่งงานกับคนอย่างนายน้อย ตระกูลพ่อมดแล้วก็ เราก็จะไม่ต้องลำบากกันอีกแล้ว คุณย่าคะ หยุดพร่ำอะไรไร้สาระได้แล้ว ฉันจะพาเธอไปเดี๋ยวนี้แหละ คุณไป ฉันไม่ยอมให้คุณพาตัวหลานสาวของฉันไปหรอกนะ คุณไม่กลัวนายน้อยตระกูลพ่อมดหรือยังไง เอ๊ะ ทำไมฉันต้องกลัวด้วยล่ะ ทางตะวันตกเฉียงใต้มีตระกูลตั้ง6ตระกูลที่เป็นพันธมิตรกันไม่ใช่เหรอ พวกเขาไปไหนกันหมดล่ะ มากันแค่นี้คิดจะสู้กับฉันอีกอย่างนั้นเหรอ พวกคุณจะถูกฆ่าแน่นอน เมื่อนายน้อยตระกูลพ่อมดมาถึงที่นี่ เอ๊ะ คุณไม่สงสัยบ้างเหรอว่าทำไมฉันถึงมาที่นี่คนเดียว ทั้งที่มีพันธมิตรอีกตั้ง6ตระกูล เอ๊ะ แกพูดเรื่องอะไร อีก5ตระกูลน่ะกำลังสู้อยู่กับนายน้อยตระกูลพ่อมดยังไงล่ะ <laughs> ถึงจะฆ่าเขาไม่ได้ แต่อยังน้อยก็ถ่วงเวลาได้ไว้สัก5วัน กว่าจะถึงตอนนั้นทุกอย่างก็สายไปแล้ว เฮ้ย ไม่ว่ายังไงก็ตาม เธอเป็นเพื่อนของฉันเมื่อชาติก่อน แก๊สพิษอย่างนั้นเหรอ เฮ้ยยายแก่เจ้าเล่ห์เอ้ย ตามพวกมันไป เกิดอะไรขึ้นน่ะ พวกคุณสองคนกำลังหนีอยู่อย่างนั้นเหรอ เอ๊ะ แกนี่ แกทำไมถึงมาอยู่ที่นี่ เอ๊ะ เฉินฟาน มีคนกำลังตามมาอย่างนั้นเหรอ ไม่ต้องรีบ นายน่ะต้องรีบไปจากที่นี่นะ ฉันจะอยู่ต้านพวกมันไว้เอง อย่าให้พวกมันจับตัวนายได้ล่ะ นายเป็นเพื่อนของเหวินจริงหรือเปล่า มีคนพยายามทำร้ายเธอ รีบพาเธอหนีไปเร็ว เฉินฟาน หนีเร็ว หนีเหรอ ทำไมเราต้องหนีด้วยล่ะ ทำไมนายพูดแบบนั้นล่ะ มีคนพยายามที่จะฆ่าฉันนะ ไม่ต้องห่วงหรอก ฉันอยู่ที่นี่แล้ว ฉันจะปกป้องเธอเอง เฮ้ย เฉินฟาน นาย บ้าไปแล้วหรือยังไง นายไม่รู้หรอกว่าพวกเขาเป็นใคร พวกเขาไม่ใช่นักเลงธรรมดานะ พวกเขาเป็นฆาตกรที่เคยฆ่าคนมาแล้ว เชื่อใจฉันนะจริง ฉันน่ะไม่ให้พวกมันน่ะได้แตะต้องเธอแม้แต่ปลายก้อยเลยแหละ และอีกอย่างหนึ่งพวกเราหนีไปไหนไม่ได้แล้ว เอ้ย ถ้างั้น เอาไงเอากัน ถ้าเราจะตายเราก็ตายด้วยกันที่นี่แหละ เฮ้ ทำไมไม่หนีไปล่ะ ฉันอยากรู้นักว่าพวกแกจะหนีไปได้สักกี่น้ำ อยากเห็นชะมัดว่าความเร็วของรถ อยากเห็นชะมัดว่าจะเร็วกว่ารถของฉันหรือเปล่า เอ๊ะ คุณย่า ยายแก่นี่ใช้อาณาเขตพิษหลอกฉัน ทีแรกฉันคิดว่าเป็นพิษจากเมียวเจียงซะอีกนะ แต่ถ้ามาเจอผู้เชี่ยวชาญกำลังภายในถึง3คนแบบนี้ ถึงจะเป็นนายน้อยตระกูลพ่อมดก็เถอะ คงต้องเจ็บหนักน่าดู เฮ้อ ลูกน้องนายน่ะ เทียบกับนายน้อยตระกูลพ่อมดไม่ได้หรอกนะ นายคิดว่าเขาฉลาดนักเลยงั้นเหรอ ฉันน่ะสมเพชนายจริงๆ พวกเราจะไม่ให้เขาได้ตัวเธอไปหรอกนะ และจะไม่ยอมให้กลุ่มภูตผีและพ่อมดแม่มดของโลกด้วย เอ๊ะ กลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มดอย่างนั้นเหรอ มันคืออะไรกันล่ะ นายเป็นใคร เป็นแฟนของยูจิงเหวินอย่างนั้นเหรอ เสียใจแทนนายน้อยตระกูลพ่อมดจริงๆเลยนะ ที่เขาถูกเธอสวมเขาได้เนี่ย <laughs> น้อยแน่แก หุบปากไปซะ ทำไมถึงโง่ ทำไมถึงโง่แล้วก็บ้าขนาดนี้กันนะ นายนะ และการต่อสู้ก็เริ่มปะทะขึ้น ฝ่ายของไอ้บาหลวงไปก็ปล่อยลูกไฟออกมาพุ่งไปใส่ต้นไม้ ถึงกับให้เกิดรูโบทันที เอ๊ะ พลังนี่มันอะไรกัน ตระกูลไปความสามารถควบคุมไฟได้ ไม่แปลกใจเลยที่พวกเขาเป็นที่รู้จัก นั่นก็แค่เล็กน้อยเท่านั้นแหละนะ สาวน้อย ถ้าไม่อยากให้ย่าของเธอตาย ก็มากับฉันซะ ก็ได้ ตราบใดที่คุณไม่ทำร้ายคุณย่าของฉัน ฉันก็จะไปกับคุณ นั่นแหละ เด็กดี เด็กดี นี่ถ้าจะพาจริงไปนะ ต้องข้ามศพฉันไปก่อนนะ ฟาน นายเป็นใครถอยไปซะ ดูจากวิชาเวทกระจอกกระจอกของนายแล้วนายไม่มีสิทธิ์ที่จะรู้จักชื่อฉันด้วยซ้ำ นายใช้วิชาเพลิงโดยที่ยังต้องพึ่งยันอยู่อีกงั้นเหรอ กล้ามากนะที่มาท้าทายคนอย่างฉันน่ะ เฮ้ นายเป็นใครกันแน่ เฉินฟาน หมายความว่ายังไงกัน เฮ้ เพื่อนของจริง เป็นผู้บ่มเพาะอย่างนั้นเหรอ เฮ้ ถ้าเขาไม่ใช่คนธรรมดา เขาต้องเป็นผู้บ่มเพาะเชี่ยวชาญที่เรียนรู้ด้วยตัวเองเป็นแน่ๆ ฉันเป็นใครน่ะเหรอ ฉันก็เป็นเพื่อนของยูเหวินจิงยังไงล่ะ อ้อ แล้วก็นะ ฉันก็มีชื่อเล่นด้วยล่ะ พวกเขาเรียกฉันว่าปรมาจารย์เฉิน เฮ้ย เดี๋ยวนะ ปรมาจารย์เฉินอย่างนั้นเหรอ คุณคือปรมาจารย์เฉินจากเจียงเป่ยเหรอ หืม ปรมาจารย์เฉินจากเจียงเป่ยเนี่ยนะ เขาเป็นใครกัน คุณไป ผมว่าเราลืมเรื่องนี้ไปเถอะนะครับ ปรมาจารย์เฉิน มันเก่งขนาดนั้นเลยเหรอ นายถึงต้องให้ฉันกลัวมันนะ เขาไม่ใช่แค่เก่งนะครับ เขาเป็นหัวหน้าของเจียงเป่ยและโลกใต้ดินด้วย ผู้นำของเจียงเป่ยอย่างนั้นเหรอ แล้วไง หมอนั่นมาคนเดียว ทำไมฉันต้องกลัวด้วย เขายังเด็กมาก อายุ16หรือ17 แต่เขาควบคุมเขตนั้นได้ทั้งเขตเนี่ยนะ บ้าไปแล้ว เอ๊ะ ปรมาจารย์เฉิน ผู้นำเจียงเป่ยนั่นหมายความว่าอย่างไงกัน มันก็หมายความว่าเจียงเป่ยเป็นอาณาเขตของฉันยังไงล่ะ ทีนี้นายรู้แล้วว่าฉันเป็นใคร ทำไมนายยังไม่คุกเข่าขอโทษฉันอีกล่ะ น้อยแน่ แกนี่มัน เพราะงั้นพวกเรา ไม่กลัวแกหรอกนะ ดูไว้ซะ ฉันจะเผาแกให้ไม่เหลือซากเลย ตระกูลไปบุกรุกตะวันตกเฉียงใต้มาแล้ว พวกเราจะฆ่าผู้เชี่ยวชาญไปหลายคน อยากจะลองชิมเวทเพลิงของฉันหรือยังไง คุณไป ปรมาจารย์เฉินไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญธรรมดานะครับ อย่างนั้นเหรอ เขาบอกว่าปรมาจารย์เฉินคือปรมาจารย์กำลังภายในที่แข็งแกร่งที่สุด เขาสังหารเล่ยเทียนจือปรมาจารย์นิกายหงเหมินด้วยการโจมตีเพียง3ครั้งเท่านั้น เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญอายุน้อยที่แข็งแกร่งที่สุดบนโลกผู้ใช้พลังนะครับ เอ๊ะ ปรมาจารย์ที่อายุน้อยที่สุดอย่างนั้นเหรอ เขาใช้กำลังภายในฆ่าคนได้ด้วยการโจมตี3ครั้งเนี่ยนะ ทำไมไม่บอกให้เร็วกว่านี้วะเล่า และเฉินฟานก็โผล่ไปข้างหลังไปทันที ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าแกน่ะเป็นผู้ใช้กำลังภายในที่เก่งที่สุด เอาละไปเลย เฮ้ย ก็ใช้เทคนิคควบคุมเพลิงของตระกูลไปได้สุดยอดจริงๆ ถ้ายอมรับผลที่ตามมาแล้วก็คุณคงถอยไม่ได้แล้วสินะ อยาก และก็พุ่งไปหาเฉินฟาน เฉินฟานระวัง ถ้าเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน ถึงเขาจะแข็งแกร่งขนาดไหน แต่ถ้าเขาโดนเข้าไปเต็มๆ เขาคงไม่รอดหรอกนะ เฮ้ย นั่นมันทักษะอะไรกัน ไทซื่ออย่างนั้นเหรอ อะไรน่ะ ศิลปะการต่อสู้ทั้ง 36 ขั้น ขั้นที่1 ค้อนวายุ บ้านะเป็นไปได้ยังไง ฉันควบคุมเพลิงไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย นั่นมัน เป็นวิชากังฟูศิลปะการต่อสู้เวทมนต์อย่างนั้นเหรอ มีวิชาสุดยอดขนาดนี้อยู่บนโลกด้วยอย่างนั้นเหรอ ไปเลย เอ้ยหลบไม่ได้แล้วมีแต่ต้องปะทะอย่า <laughs> คราวนี้เชื่อหรือยังล่ะ เฉินฟานแข็งแกร่งขนาดนี้ได้ยังไงกัน เขาเป็นคนคนเดียวที่ฉันรู้จักจริงๆเหรอ เฉินฟานแข็งแกร่งมากจริงๆไม่อยากจะเชื่อเลย ปรมาจารย์เฉินพวกเรายอมแพ้แล้ว หลานย่าคุณย่าคะ ฉันก็ขอพูดหน่อยแล้วกันนะ กลุ่มภูตผีและพ่อมดแม่มดอาจจะมีคนปรมาจารย์อย่างปรมาจารย์เฉินอยู่ก็ได้นายน้อยตระกูลพ่อมดน่ะมีความสามารถมากนะ กลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มดอย่างนั้นเหรอ นายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดนั่นหมายความว่าอย่างไงกัน นายไม่ได้อยู่ในกลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มดอย่างนั้นเหรอฉันก็บอกนายแล้วไงว่าฉันคือเพื่อนของยูเวินจิง ปรมาจารย์เฉินไม่รู้จักวิชาของพ่อมดแม่มดเหรอเนี่ย แล้วมันคืออะไรกันล่ะ มันคือวิชาพ่อมดแม่มดนั่นแหละฉันอยากได้เหวินจิงไปเป็นคนของฉันถ้าไปอยู่กับฉันคงทำอะไรได้มากกว่าไปอยู่กับนายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดแน่ วิชาพ่อมดแม่มดนายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มด วิชานี้มันอันตรายนะเนี่ย มันไม่ได้แค่ใช้ร่างกายของเธอดูดดึงพลังงาน แต่ยังทำลายพลังในร่างกายของเธออีกด้วย หลังจากพวกเขาเอาพลังออกไปร่างเธอก็จะป่วยหรืออาจจะเป็นอันตรายถึงตายได้ เฉินอย่าไปฟังที่เขาพูดนะนายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดเป็นผู้มีพระคุณของเรา ผู้มีพระคุณอย่างนั้นเหรอ คุณกำลังหลอกให้ยูเหวินจริงเพื่อผลประโยชน์ของตนอยู่สินะ นายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดกลุ่มภูตผีกลุ่มพ่อมดแม่มดน่ะอย่างนั้นน่ะเหรอ เขากล้ามากนะที่คิดจะขังเหวินจริงเอาไว้ ฉันจะฆ่าเขาและทำลายกลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มดอะไรนั่นและประกาศให้ทั้งโลกรู้ถ้ากล้าแตะเพื่อนของฉันจะต้องเจอกับอะไร นายกล้าพูดแบบนั้นได้ยังไง นายคิดจะเป็นศัตรูกับนายน้อยตระกูลของพ่อมดแม่มดอย่างนั้นเหรอ น่ารำคาญนะและเฉินฟานก็ตบหน้าผู้ชายคนนั้นลงไปหนึ่งที ปรมาจารย์เฉินนายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดมีคาถาที่แข็งแกร่งมากแถมเขามีอาวุธที่ทรงพลังอีกต่างหาก พวกเรารวมตัวไปล้อมจัดการเขากันเถอะ เอ๊ะโทรศัพท์ฉันดังขึ้นอะไรนะ เกิดอะไรขึ้นอย่างนั้นเหรอ นายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดทำลายกลุ่มทั้งห้า ของตระกูลที่ฉันส่งไปสกัดเขาไว้หมดแล้วเขาจะมาถึงนี่ในอีก2 ชั่วโมง ถ้านายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดมาที่นี่แล้วก็นายต้องตายแน่ๆ ถ้าเขามาก็ช่างเขาสิฉันกำลังคิดเรื่องของเอาเลือดของเขาไปใช้เพิ่มพลังของฉันอยู่พอดีเลย นายน้อยจางเปินส่งข่าวมาว่าคุณย่าอสรพิษและยูเหวินจิงถูกพวกเขาจับตัวไปแล้ว ฮะปรมาจารย์เฉินอย่างนั้นเหรอ เขากล้าท้าทายกลุ่มภูตผีและพ่อมดแม่มด อย่างนั้นเลย เขาก็แค่แมลงจากเจียงเป่ยเท่านั้นแหละ <laughs> เจ้ามดแมลงนั่นไม่รู้เลยว่าท่านแข็งแกร่งขนาดไหนกัน ถงซานเข้าไปข้างในกันเถอะ ปรมาจารย์เฉินกับบาทหลวงไปกล้ามาหาฉันถึงที่นี่เลยอย่างนั้นเหรอ นายน้อยตระกูลพ่อมดครับ พวกเขารอคุณอยู่ด้านในแล้ว เฮ้ คิดว่าใหญ่มาจากไหนกัน ยูเหวินจิงก็น่ารักดีนี่นา ฉันชอบเธอนะ นายคงจะเป็นปรมาจารย์เฉินจากเจียงเป่ย นายดูเด็กกว่าที่ฉันคิดเอาไว้นะ กลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มด กับนายจะไม่มีปัญหากัน ถ้านายส่งตัวคนพวกนั้นมาให้ฉัน พวกเราก็จะเป็นพันธมิตรกันได้ ฉันว่าคนฉลาดอย่างปรมาจารย์เฉิน รู้ว่าควรจะทำยังไงแล้วนะ เอ๊ะ ฉันขอพูดอะไรหน่อยนะ ใครอนุญาตให้แกนั่งวะ เฮ้ย นายพูดว่ายังไงนะ ถ้านายเข้ามาคุกเข่าขอร้องฉันแล้วก็ ฉันอาจจะให้นายกลับไปอย่างมีชีวิตก็ได้นะ น้อยแน่ โอหังนะแก ปรมาจารย์เฉิน ถ้าฉันไม่เคารพ ฉันคงไม่มานั่งคุยกับนายในที่แบบนี้หรอก แค่นี้ฉันก็ให้เกียรติมากพอแล้ว นายดูถูกกลุ่มของฉัน เพราะแค่นายรู้เรื่องถังฟูนิดๆหน่อยๆเนี่ยนะ ฉัน คนแบบนายนะฉันฆ่ามาหลายคนแล้ว ถ้าอย่างนั้นฉันคงต้องฆ่าทุกคนในกลุ่มของนายทิ้งแล้วนะสิ ถงซานจัดการมัน และถงซานก็พุ่งเข้าไปหาเฉินฟาน แต่ก็ถูกสกัดโดยไปทันที แกน่ะกล้ามากนะที่เข้ามา เอ๊ะ อะไรนั่น ร่างกายเขาไม่เป็นอะไรเลยอย่างนั้นเหรอ นั่นมันวิชาร่างทองแดงนี่นะ มันเป็นวิชาลับของกลุ่มภูตผีพ่อมดแม่มด ถงซานเป็นถึงผู้เชี่ยวชาญในตะวันตกเฉียงใต้เลยนะ เขาสืบทอดวิชาศิลปะการต่อสู้เวทของกลุ่ม และใส่มันลงไปในร่างกายของเขา เพราะเขาเคยต่อต้านกลุ่มของเรามาก่อน กล้ามเนื้อของเขาจึงเต็มไปด้วยทองแดง เพราะแบบนั้นเขาถึงได้แข็งแกร่งมาก เขาไม่รู้สึกเจ็บปวด และต่อสู้ได้อย่างไม่มีขีดจำกัด เป็นไงล่ะ ปรมาจารย์เฉิน ลูกน้องของฉันสุดยอดไปเลยใช่ไหมล่ะ เอ๊ะ ใส่ทองแดงเข้าไปในร่างกายของมนุษย์เนี่ยนะ โหดร้าย โหดร้ายเกินไปแล้ว ฉันคิดผิดแล้วที่ยกจริงให้กับผู้ชายคนนี้ <laughs> ก็แค่การหลอมรวมธรรมดา เพื่อสร้างคนที่ผิดมนุษย์ขึ้นมานี่เอง ทำไมนายถึงกล้าคุยโม้จังนะ ฉันน่ะไม่เข้าใจเสียจริง นี่มันอุปกรณ์เวทมนต์นี่ เอ๊ะ อะไรกัน จอก และเฉินฟานก็ฟาด โซ่นั้นเข้าใส่ไอ้อะไรวะ ฐานทรงทันที ทรงถังหรือเปล่า ช่างมัน นั่นมัน ปรมาจารย์เฉิน ไม่ได้เป็นแค่ผู้ฝึกกำลังภายในหรอกเหรอ ทำไมเขาถึงมีอุปกรณ์เวทมนต์ระดับสูงแบบนั้นได้ ฉันคิดว่าเขาจะสู้ได้ซะอีก ลูกน้องของนายน้อยเป็นอมตะไม่ใช่เหรอ ทำไมถึงสู้ไม่ได้เลย เฮ้ ฉันจะเอาชนะนายให้ได้ คอยดูเถอะ เฉินฟาน เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้ว เขาเริ่มเป่าขลุ่ยแล้ว นั่นเป็นอุปกรณ์เวทมนต์ที่เอาไว้ใช้ป้องกันสินะ ขลุ่ยวิญญาณโบราณอย่างนั้นเหรอ เฮ้ มันแข็งแกร่งมากอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่คิดเลยว่าเขาจะเอามันมาด้วย ไม่แปลกเลยทำไมห้าตระกูลถึงหยุดเขาเอาไว้ไม่ได้ อาณาเขตประตูเทพอัคคีทั้งแปด ไอวูจี นายเป็นถึงผู้ใช้เวทที่ยิ่งใหญ่แห่งตะวันตกเฉียงใต้ไม่แปลกใจเลยที่สร้างอาณาเขตจากยันสุดยอดมากเลยนะ แต่ก็โชคไม่ดีเลยนะที่อาณาเขตนั่นต้องใช้ยันเพื่อเรียกออกมานะ มันจะอยู่ได้สักกี่นาที 3 นาทีเหรอ หรือ 5 นาทีกันนะ ถ้าอาณาเขตนั้นสลายไปเมื่อไหร่ นายก็ต้องกลายเป็น ก็ต้องโดนกองทัพภูตผีของฉันจัดการเป็นอย่างแน่แท้ เฉินฟาน พวกเราทำยังไงกันดี ปรมาจารย์เฉิน อาณาเขตนี่อยู่ได้อีกไม่นาน พวกเราต้องรีบออกไปจากที่นี่ ถ้าเราหนีพวกวิญญาณพวกนี้ไปได้ เขาทำอะไรเราไม่ได้แน่ๆ แต่ขุยวิญญาณนั่น แต่ขุยวิญญาณโบราณนั่น มันคืออะไรอย่างนั้นเหรอ เฉินฟาน เวลาแบบนี้นายยังมาสงสัยอีกอย่างนั้นเหรอ เอ้ย ขุยวิญญาณโบราณเป็นหนึ่งในอุปกรณ์เวททั้ง3ที่ใช้เพื่อปกป้องกลุ่มของพวกเขาอย่างไงล่ะ ผู้นำตระกูลรุ่นแรกๆอ่ะ เขาชิงกระดูกซี่โครงจากวิญญาณอมตะมาและนำมาหลอมรวมขึ้น ขุยนั้นมีพลังวิญญาณที่สามารถควบคุมภูตผีได้นับไม่ถ้วน ว่ากันว่าถ้าใช้พลังของมันเต็มที่แล้วก็คนคนนั้นจะสามารถสร้างอาณาเขตที่เต็มไปด้วยเหล่าวิญญาณภูตผีขึ้นมาได้เลย ฮึๆโชคร้ายจังเลยนะ คราวนี้พวกนายก็หนีไปไหนไม่ได้แล้ว เอ้ย นายคิดแบบนั้นจริงๆอย่างนั้นเหรอ แล้วอุปกรณ์เวทมนต์ของนายกลืนกินวิญญาณอย่างอื่นได้หรือเปล่าล่ะ อุปกรณ์เวทมนต์ของนายไม่น่ากลัวตรงไหนเลย ฉันฆ่าคนโดยไม่ต้องขยับมือยังได้เลย ฉันจะให้โอกาสนายคุกเข่าขอโทษต่อหน้าฉัน ถ้านายไม่ทำตาม ฉันจะทำลายกลุ่มของนายและนายให้หมด นะ ฉันเป็นผู้นำตระกลุ่ม เป็นผู้นำกลุ่มในตะวันตกเฉียงใต้นะ ทำไมฉันต้องคุกเข่าให้นายด้วยล่ะ และเขาก็ทิ่มขลุ่ยนั้นเข้าไปที่ร่างกายของเขา เขาใช้เลือดตัวเองสังเวยอย่างนั้นเหรอ ต่อให้ฉันต้องทำลายการบ่มเพาะของตัวเอง ฉันก็ยอม ฉันจะต้องฆ่าแกให้ได้ ปรมาจารย์เฉิน พาจิงหนีไปเร็ว พวกเราหยุดเขาไม่ได้แล้ว ปรมาจารย์เฉิน เขาอันตรายเกินกว่าที่พวกเราจะต้องหนีแล้วล่ะ มันสายไปแล้ว เฉินฟาน ทำอะไรน่ะ ปรมาจารย์เฉิน เฮ้อ ไม่ว่าจะเป็นผู้อมตะหรือปรมาจารย์ที่เก่งขนาดไหน นายจะต้องตายถ้าเจออาณาเขตวิญญาณของฉัน ฉันจะฆ่าพวกแกให้หมด ฉันกับเขาคงต้องถูกพวกผีนี้ฆ่าตายที่นี่แน่ๆ น่ารำคาญชะมัดเลยนะ อย่าว่าฉันใจร้ายเลยนะ นายน่ะมันล่นหาที่ตายเอง นายกล้ามองตาฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ ทำไม จะไม่กล้าล่ะ บอกฉันทีสิ เพราะว่าตาฉันน่ะทำแบบนี้ได้ยังไงล่ะ ฮะ นี่มันทักษะอะไรกันเนี่ย เฉินฟานสามารถใช้ ดวงตาเรียกเปลวเพลิงได้อย่างนั้นเหรอ เขาเป็นราชาลิงหนีจ่าหรือไง เขาเป็นผู้นำอมตะอย่างนั้นเหรอคะ ปรมาจารย์เฉิน ฟังฉันก่อนเถอะ ฉันผิดเอง ฉันไม่อยากอยู่ฉันไม่อยากได้ตัวอยู่เหมือนจริงแล้ว ได้โปรดยกโทษให้ฉันด้วยเถอะ ปรมาจารย์เฉิน ต้องอยากเป็นพันธมิตรกับกลุ่มเราแน่ กลุ่มภูตผีและพ่อมดแม่มดมีอิทธิพลมากเลยนะ เอ๊ะ นายน่ะกำลังขู่ฉันอย่างนั้นเหรอ ฉันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะ ฉันมีข้อเสนอให้กับนาย ทำไมเราต้องมาสู้กันเพราะผู้หญิงคนเดียวด้วยล่ะ ปรมาจารย์เฉิน นายน่ะ ปกครองเจียงเป่ยตั้งแต่อายุยังน้อย อนาคตยังอีกไกล ถ้านายฆ่าฉัน หัวหน้าตระกูลจะต้องตามแก้แค้นนายเป็นแน่ ถึงนายจะไม่กลัวเขา แต่อย่าลืมสิว่านายมีเพื่อนครอบครัว คิดว่าพวกเขาจะทำยังไง กลุ่มของเราน่ะ ทักษะการหล่อหลอมอยู่ในอันดับ3รองลงมาก็คือควบคุมภูตผี ส่วนทักษะที่เราเก่งที่สุดก็คือ วิชาคาถายังไงล่ะ วิชาคาถาที่มองไม่เห็น ซึ่งสามารถฆ่าคนได้เลยนะ ปรมาจารย์เฉิน ตระกูลพ่อมดแม่มดมีอิทธิพลมากมากว่า10 ปีเลยนะ มันไม่ดีเลย ถ้าเราจะเป็นศัตรูกับพวกเขา ใช่แล้วใช่แล้ว ปรมาจารย์เฉิน ปล่อยเขาไปไม่ดีกว่าเหรอ ถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็เฉินฟานจะต้องเป็นห่วงคนรอบข้างเขาแน่ ฉันจะต้องวางแผนให้อย่างรอบคอบ ปรมาจารย์เฉิน ถ้านายฆ่านายน้อย ก็เตรียมตัวรอหัวหน้าตระกูลของเราไปล้างแค้นได้เลย โอ้ นายลืมที่ฉันพูดไปแล้วอย่างนั้นเหรอ ฮะ ว่ายังไงกันนะ ฉันพูดไปก่อนหน้านี้แล้วไง ว่าถ้านายไม่คุกเข่าขอร้องชีวิตฉันแล้วก็ ฉันจะฆ่านาย และทำลายตระกูล และทำลายกลุ่มพ่อมดแม่มดของนายให้จนได้ คิดว่าคนอย่างเฉินเป่ยซานพูดเล่นอย่างนั้นเหรอ บ้านะ นายกล้าฆ่าฉันอย่างนั้นเหรอ นี่คือวิชาสูญสิ้นวิญญาณอย่างนั้นเหรอ ปรมาจารย์เฉิน มองด้วยสายตาแล้วฉันไม่รู้เลยว่าเฉินฟานเป็นพระเจ้าหรือปีศาจกันแน่ แกฆ่านายน้อยของพวกเรา กลุ่มพ่อมดแม่มดจะไม่ไว้ชีวิตแกแน่ แล้วยังไงล่ะ ไปบอกทุกคนในกลุ่มพ่อมดแม่มดว่าอีกไม่นานเฉินเป่ยซานจะไปจัดการพวกเขาถึงที่ นายจะไว้ชีวิตฉันอย่างนั้นเหรอ รีบไปซะ ถ้านายไม่ฆ่าฉันแล้วก็รอดูได้เลย พวกเราจะจัดการกลุ่มนายได้แน่นอน เฉินฟาน ไม่สิ ปรมาจารย์เฉิน จะปล่อยให้เขาไปอย่างนั้นเหรอ ไม่เป็นไรหรอก อีกอย่าง ฝากของให้หัวหน้าตระกูลเขาแล้ว ฉันว่าเขาต้องชอบแน่ๆ นายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดก็ถูกเผาจนหมดไม่เหลือ แม้แต่กระทั่งวิญญาณและขลุ่ยก็ดันไม่เป็นไรเลยเนี่ยนะ กระดูกชิ้นนี้เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ ดูเหมือนมันจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้สำหรับการบ่มเพาะ ถ้าฉันหาส่วนอื่นๆที่เหลือของมันมาได้ ฉันคงลดเวลาในการบ่มเพาะไปได้เยอะเลย ถ้าฉันใช้เจ้านี่แล้วก็ฉันก็จะสามารถสกัดอุปกรณ์ต่างๆได้ดีขึ้นด้วย เฉิน ทำไมเธอลืมเพื่อนเก่าของเธอไปแล้วหรือยังไง ก่อนหน้านี้นายดูน่ากลัวมากเลยนะ เหมือนไม่ใช่คนที่ฉันรู้จักเลย ถ้าฉันไม่อยู่ที่นี่แล้วเธอจะถูกนายน้อยพ่อมดแม่มดจับตัวไปนะ เธอรู้ไหมว่าตัวเธอต้องเจออะไรบ้าง คุณไปบอกว่านายน้อยจะฝังสมุนไพรในร่างของฉัน แล้วก็ดูดวิญญาณของฉัน แค่นั้นไม่ใช่เหรอ วิชาของพวกพ่อมดแม่มด ยิ่งเก่าก็ยิ่งโหดร้าย มันจะดูดซับเลือดและพลังของเธอไปจนเหลือแต่กระดูก เอ๊ะ อะไรนะ ฉันถึงได้เผามันจนไม่เหลือซากยังไงล่ะ นั่นถือว่าเบาแล้วนะ สิ่งกับที่มันคิดจะทำกับเธอน่ะ ฉันอยากจะกลับบ้านแล้ว เพราะคุณไปบอกว่าจะสอนวิชาให้ฉัน เธอเป็นได้ทั้งภัยพิบัติและความหวังของตระกูลนะ ถ้าเธอฝึกอย่างจริงจังแล้วก็ เธอจะแข็งแกร่งกว่านายน้อยตระกูลพ่อมดแม่มดในเวลา10 ปีเลยล่ะ ปรมาจารย์เฉิน พวกเราจะเตรียมตัวเดี๋ยวนี้ ฉันฝากเหวินจิงด้วยล่ะ ถ้าเธอเป็นอะไรไปแม้แต่นิดเดียว นายรู้ใช่ไหมว่าตัวเองจะเป็นยังไง